อ่าเนาะ
อธิษฐานคือไหว้ตรงนี้แล้วเราก็อธิษฐานขอ
ใครที่มีโชคมีลาภก็จะเจอ
แล้วก็ทาเจ้าแม่ค่ะอ๋อทาท่านว่าถ้ามีโชคลาภก็ให้ออกมาให้ลูกเห็น
งูดินนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะ
อย่างเงี้ย
ที่มาให้กำลังใจนะคะ
เขาก็ได้กันเยอะส่วนมากจะได้ตรงทาแล้วก็จุดธูปขอนี่แหละค่ะ
เดี๋ยวการจะอัดคลิป ตรงที่
อ๋
เขาจะ
อยู่ที่
อ
ถูกกัน
ครับ
ที่ทำเจ้าแม่ตะเคียนนะคะ
บางทีก็พวกแม่จุดบางทีเขาก็เห็นอยู่ใน YouTube
อ๋อครับ
ขออนุญาตลงเลยนะคะขอบคุณที่รับชมเด้อนะคะทุกคน
ในอะไรเขากดดูกันนะคะ ก็ตามรูปอย่างนี้แหละ ถ้าใครดวงเฮงก็ถูกไปอะไรเงี้ย
แล้วแล้วชุดนี่ล่ะคะคุณแม่
บ๊ายบายนะค
ใช่ค่ะ
แล้วชุดล่ะคะ
ะ
ค่ะ ที่เขาถูกกันทั้งนั้นแหละค่ะ
ลงแล้วค่ะพี่นิดเดี๋ยวการอัดคลิปก่อนนะคะ
ถ้าสมมติว่าถูกเอ่อ
อันนี้คือเขาบนไว้ว่าเขาถูกแล้วเขาจะ
เดี๋ยวเจอช็อต
อ๋อ
มาถวาย
เขาจะมาถวายใช่ไหมคะคนไหนที่
บ๊ายบายนะคะ
เขา
ถูก
ขอบคุณค่ะ
ถูกเขาก็มาถวายอย่างนี้แหละค่ะ
อ๋อครับ
อันนี้ก็เขาก็มาร่วมทำบุญหมดเหมือนใช่หมดเลยค่ะ ที่เขาได้โชคได้ลาภ
ทั้งชุดทั้งอะไรนี่บอกครับทั้งชุดไทยชุดอะไรนี่ก็มาถวายบอกครับ
ค่ะ FC ทั้งหมดที่เขามีได้โชคได้ลาภเขาก็มาช่วยกันร่วมกันสร้างเนี่
อืม
อ๋
ยค่ะ FC พวกนี้ก็มา
อ๋ออันนี้ของ FC
อ
ตามมา
สร้างใช่ไหมคะ
อ่าช่วยกันนะคะ
อ๋อ หนูนึกว่าสร้างเองหรือเปล่าอะไรตอนที่มาที่แรกยังไม่ได้มีแบบนี้นะคะ
FC ตอนที่เขาโชคดีไงคะ
ใช่
FC เขาก็โชคดี
อ๋อ
แต่ก่อนไม่มีไงแม่ยังนั่ง มีน้ำแฉะๆก้นแม่เปียกทุกวันค่ะ
อ๋อ อ๋อ
เนาะตั้งแต่ตอนนั้น
ตอน
ตอนนี้
ผมมาเนาะ
ตอนมาก็ไม่ได้เห็นนะทีแรกเนาะไม่ใช่
แม่ให้โชคแล้วก็มีอะไรตามมาค่ะ
อืมอืมนี่แหละครับก็คือบรรยากาศสดๆที่โอ้ครับเอาแม่โชว์ผมใหม่ครับว่าเครื่องไหว้เนี่ยเครื่องไหว้แม่ตะเคียนเราเนี่ยมีมีอะไรบ้าง
เครื่องไหว้เครื่องไหว้ของแม่ตะเคียนนะคะ
มีพวงมาลัย
อ่าครับ
ค่ะปู่ก็พวงมาลัยด้วยแต่
พวงมาลัยครับ
ส่วนมากเขาจะรุ่นนี้ด้วยค่ะ บางคนก็พวงเล็กถ้ามันไม่มีก็พวงเล็กก็ได้ไหว้ด้วยกันได้
อ๋อ อ๋อครับ
อันนี้คือปู่ชอบคล้องคอคล้องหางค่ะ
อืมครับ
อันนี้ก็เจ้าแม่ก็ชอบคล้องแขนลำ
อ๋อของแขนลำเนาะ
เครื่องว่างมันจะมีอะไรบ้างในนี้
ใช่ ค่ะอย่างนี้ก็คือของปู่พญานาคนะคะ
อืมไข่ต้องเป็นไข่ไก่เนาะ
ไข่ไก่สดค่ะ
ไข่ไก่สดนะครับ
อ่านี่ก็เป็นของแม่ย่า
ครับ
อันนี้ก็ขันบักเบงคือของปู่พญานาคนะคะ
ขันหมักเบงเนาะของปู่พญานาคต้องใช้กี่อันครับขันหมักเบงครับ
ก็อันนึงบางคนก็จัดเป็นคู่แล้วแต่เราจัดเยอะค่ะเพราะว่าถ้าเราจัดเยอะบางคนเข้ามาไหว้ก็ไม่ไหวเราเอาตามอย่างละอย่างเขาก็จัด
ทีนี้ทุกคนเดี๋ยวการขอตัวลงก่อนนะคะ
อืม อ่าแล้วหมากพลูแป้งอะไรต่างๆเนี่ย
แป้งนี้ก็
ขอบคุณนะคะพี่ดอลลอนะคะพี่
ครับ
เรารับมาสิบสามบาท
นิด
หรือว่าแล้วแต่จ๊ะหรือยังไง
ถ้าเราจะไม่เอานี่เราก็เอาแต่พวงมาลัย
พวงมาลัยพวงมาลัยนี้เท่าไหร่จ๊ะ
แต่ขันบักเบง พวงมาลัยนี่สามสิบบาทค่ะ
พวงมาลัยสามสิบบาท
เราไหว้แต่พวงมาลัยใช่ไหมคะ
ได้ค่ะอ่ะ
นะคะ
ถ้าเป็นพวงใหญ่ก็สี่สิบ
อ๋อ
อ๋อตัวนี้นะสี่สิบบาทนะคะ
ค่ะ ถ้าอย่างนี้ก็สามสิบบาท
ตัวนี้สามสิบ
อ๋อ
พ่อแม่ก็ซื้อมาดอกละบาทแล้วดอกไม้
บาท
อ๋อ
แม่ก็ได้ไม่กี่บาท
ก็มาไหว้ถวายไอ้สักการะ อันนี้ต้นตะเคียนนี้เอามาจากไหนคะ
อ๋อ น้ำพัดมาเมื่อปีห้าสี่ค่ะ น้ำท่วมแล้วก็เลยมาติดอยู่บ้านลุงพล พอดีตอนนั้นลุงพลท่านแกยังไม่ดังก็เลยไม่ได้ขึ้นมาเพราะแกดังแล้วก็มีคนมาเห็นพวกแม่ที่
อ๋อ อ๋อ
ขายของก็เลยเห็น
ติดอยู่ตรงไหนคะ
แม่
อยู่ตรงนี้ค่ะ
ตรงลำน้ำเนี่ยเหรอจ๊ะ
อ่าตรงต้นที่แม่เอาพวงมาลัยไว้นี่
สวัสดี FC แฟนคลับนะครับ ตอนนี้อยู่ที่
ตรงที่แม่เอาพวง
อ๋อ
บ้านลุงพล
มาลัยไว้เยอะๆ
ชัยพลวิภานะครับ วันนี้ก็มาเจอยูทูบเบอร์หลาย ๆ ช่องนะครับที่ยูทูบเบอร์นะครับ มาหลาย ๆ ช่องฝากช่องนะครับ ช่องอีหยังครับ
ฝากช่องด้วยนะคะ Nattaya by นัตตี้ค่ะ
นาติยา by นัตตี้
ฝากช่องด้วยนะคะ ช่องน้อยๆนะคะ ติดตามให้ด้วยนะคะ
คนติดตามประมาณสามล้านใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ประมาณสามล้าน สามล้านชีวิต โอ้ยเนาะ
เนี่ยครับ ก็เป็นบรรยากาศสดๆนะครับตอนนี้ที่
มาดูนะคะ
บ้านลุงพลนะครับชัยพล
นัตตี้ก็จะมาไหว้ไหว้ตะเคียนนะคะ วันนี้เราก็รอพี่การก่อนนะคะ
วันนี้เราก็มาดูบ้านลุงพล
น้อง.